ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลนะคะ ที่จะมีงานเกษียณกันแล้วนะคะ น้องๆหลายๆคนก็อยากจะมองหานะคะ ของขวัญนนะคะ ของฝากนะคะสำหรับผู้ใหญ่หรือคนที่รักนะคะ วิธีการจัดนะคะ ตะกร้าหรือกระเช้ากล้วยไม้นะคะ เพื่อที่จะไปมอบให้กับผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักนะคะะมาดูวิธีการเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีกระเช้าเลยนะคะ หรือตะกร้านะคะ ที่เราอาจจะได้มาแล้วเราก็อาจจะเก็บเอาไว้นะคะ และก็มีพวกลวดแบนนะคะ ที่ใช้สำหรับผูกแล้วก็กรรไกรนะคะ ที่จะเอาไว้ตัดนะ นอกจากนั้นก็จะมีโบอีกนะคะสำหรับโบเนี่ยก็มีทั้งว่าเราจะไปซื้อก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเองก็ได้นะคะ แต่ปกติที่สวนพี่นุชจะทำเอง เดี๋ยววันหลังพี่นุชจะมาบอกขั้นตอนวิธีการทำโบนะคะสำหรับวันนี้เอาเรื่องตะกร้ากล้วยไม้ก่อนนะคะค่ะ แล้วหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมดอกไม้นะคะ น้องๆที่มีกล้วยไม้อยู่บ้านแล้วตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกบานสะพรั่งแล้วใช่ไหมคะ วิธีการเลือกกล้วยไม้ที่จะไปจัดกระเช้านะคะ ก็คือเราต้องเลือกกล้วยไม้ที่มีดอกบานนะคะ เต็มที่นะคะ เวลาไปจัดเนี่ยกล้วยไม้ของที่น้องๆทำเนี่ยมันจะสวยอลังการเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกตูมเนี่ยมันจะไม่สวยมาก เวลาไปมอบเนี่ยมันจะดูไม่เป็นที่โดดเด่นนะคะ สะดุดตานะคะค่ะ เมื่อเราเลือกกล้วยไม้เสร็จแล้วนะคะ น้องๆก็ทำตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการทำอันดับแรกนะคะ ก็คือนำกล้วยไม้นะคะนำรากเขาเนี่ยนะมาแช่น้ำก่อนนะคะ การแช่เนี่ยจะทำให้รากเขาว่านิ่มนะคะ ง่ายต่อการจัดนะคะอ่าพอเราแช่ได้สักพักหนึ่งสักสิบหรือสิบห้านาทีรากกล้วยไม้นิ่มแล้ว เราก็นำกล้วยไม้นะคะมาเตรียมนะคะ วางใส่ตะกร้านะคะ โดยการเก็บรากให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาจัดวางนะคะในตำแหน่งที่น้องๆเห็นว่าสวยงาม ก็อาจจะไล่ระดับจาก ต้นที่สูงอยู่ข้างบนแล้วก็ไล่ลงมาเป็นชั้นๆเป็นต้นข้างล่างนะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ อันนี้คือไม่ฟิกนะคะ แล้วแต่ไอเดียใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรตายตัวเลยนะคะค่ะ เมื่อเราจัดวางเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถ้าสมมติมันยังโยกเยกอ่อนพี่นุชลืมบอก วิธีการจัดวางไม่ให้กล้วยไม้โยกเยกนะคะ เราก็ใช้ลวดแบนเนี่ยไว้เป็นคอยผูกคอยล้างกับหูตะกร้าไว้นะคะค่ะ เมื่อเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำโบนะคะ หรือริบบิ้นที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาผูกค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วน้องๆก็ไปมอบนะคะ ให้กับผู้ใหญ่นะคะที่เรารักนะคะ ไว้ในงานต่างๆได้นะคะ ไม่เฉพาะงานเกษียณก็ได้นะคะ ก็หัดทำไว้นะคะ รับรองว่าผู้รับเนี่ยจะต้องประทับใจนะคะ ในแบบหือเหมือนเราทำเองเนี่ยคนรับเนี่ยเขาจะประทับใจและก็ซึ้งใจได้มากกว่านะคะ ของขวัญที่เราไปซื้อด้วยเงินเฉยๆ มันเขาเรียกว่าคุณค่าทางจิตใจมันไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะและเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaonนะคะ กล้วยไม้ระดับโลกนะคะ และก็สอนสร้างรายได้จากงานอดิเรกค่ะค่ะ หรือ add ไลน์ at ก็ได้นะคะ Pitchaon นะคะ ต้องมี at ด้วยนะคะ at Pitchaon นะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ